ไพรกลมสามเส้น ข้ามสาม โอ้ ข้ามสอง ลอดหนึ่ง เดินเส้นหลังสุด ถัดมาเส้นที่สองก็ข้ามสอง ลอดหนึ่งคือเก่า บัดนี้เส้นที่สาม บัดนี้ข้ามสอง ลอดหนึ่ง ไพรกลมสามเส้น ก็ไปแบบนี้ตลอด ข้ามสอง ลอดหนึ่ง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 ไปเรื่อยๆ แต่หน่วยนี้มันอยากออกโพด มันออกโพด ได้หน่วยใหญ่ดี <laughs> มันออกโพด มันก็อยากหน่วยใหญ่เด้ เอาสองรอบพี่น้อง ตอกซั่งมันอยากห่าง มันปากมันออก โอ้ อันโตมันออกโพด ถ้ามันออกหลายมันก็เฮ็ดให้ตอกซั่งห่าง แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ประโยชน์ใช้สอยนี่ดี ได้หลาย <laughs> หม่องใส่หลาย มันสิข้ามสอง หลอดหนึ่ง ปั๊บลงมา ข้ามสอง หลอดหนึ่ง ไพกลม คันไพคีบนี่สองเส้น ไพคีบ บิดกันไปเลย ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งไปเลย ไพคีบ เอาบิดกันไปเลย สองเส้น รอบหนึ่งละ มันสิฮอดรอบที่สองบ่บุ กะเอาสองรอบ ไม้ตอกฮอดสองรอบบ่ บ่ฮอดเฮาก็ต่อเอา สองรอบพอดีงาม คันสามรอบนี่มันก็อยากนั่นโพดอยู่ สองรอบอะ สองรอบพอดีงามอยู่ ไพกลม ไม้ไพกลมนี่เป็นไม้ตอกสานข้อง ลอยสานข้องปอกห้า เป็นตอกติว ตอกติวที่เฮาเหลากลมๆ ไว้ สานข้องลอยสานปอกห้านะ ชิบ เฮาก็สลับกันไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง สานปอกห้าแด่ สานลายอีหลงแด่ สานกระต่าให้เบิ่งแหน่ ไปซี้ละ สานไปสลับกันไปเรื่อยๆ บางเทื่อก็มีผู้บอกสานอีหลงสลับลายก็ได้สานให้เพิ่นเบิ่งสลับทาง อีหลงสลับทางก็ได้สาน สานไปเรื่อยๆ มันสิม้วนงามบ่ มันตอกซั่งมันอยากห่าง มันห่างย้อนหยัง ย้อนเฮาเฮ็ดหน่วยใหญ่ อยากได้หน่วยใหญ่แล้วก็เฮ็ดใหญ่แล้วก็ตอกซั่งมันก็ห่างออก คันเฮาสิอ้อมเข้าหลายมันก็สิบ่สมส่วน สิบ่เป็นตาเบิ่ง เพราะว่ากะต่าเนี่ยมันเป็นกะต่าพายเก็บเห็ด กะต่าอันนั้นเห็ด บ่แม่นกะต่าตึกปลา อันกะต่าตึกปลา กะต่าไปซ่อนปลาแท้ เฮ็ดหน่วยน้อยสูง เฮ็ดหน่วยน้อยๆ สูงๆ แล้วก็เฮ็ดปากอ่อมๆ นี่เก็บผักเก็บเห็ดเนี่ย โอ้ แข็งดีอยู่ตัวละ แข็งดีอยู่ โอ้ พอดีถึงสองรอบ ไม้ตอกก็ได้ คิดว่าไม้ตอกสิบ่ถึงสองรอบ ถึงพอดี ได้หักถิ่มแน่อยู่หน่อยหนึ่ง นี่จอดรอบที่สอง จอดเฮาก็หักถิ่มเลย บ่ต้องเสียดายมัน คันเฮาบ่หักถิ่มก็เฮ็ดเป็นรอบที่สามไปก็มันพอกระเทิน ได้สองรอบแล้วพอดีงาม นี่ ไพรกลม ไพรกลมนี่เฮ็ดให้ปากแข็ง เฮ็ดให้กะต่าเฮาแข็งตื่มกัน ออกจากไพรกลมนี่แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการม้วนนะบัดนี้ ตอกเหลือยาว ม้วนเหลือเฟือ จะไปใส่น้ำจักหน่อย แช่น้ำจักหน่อย แล้วก็สิม้วนต่อ สำหรับคลิปไพรกลมก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปถ้าเบิ่งม้วนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ